ล่าได้รับพลังบวกกลับมา แล้วก็ล่ารู้สึกว่าร้องแล้วให้พลังบวกกับทุกคนได้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราร้องร่วมกันได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ fulfill มากๆเลย รบกวนหน่อยได้ไหม เพลงนี้นะ มันคงเป็นความรัก เคยฟังไหม มา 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 โอเค ความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะทุกคน มันไม่ได้มีแค่ความรักในรูปแบบแฟน ความสัมพันธ์แบบชู้สาวอย่างเดียว มันมีเพื่อน มีพี่ มีน้อง มีป้า มีอา มีน้า มีญาติ มีคนคุยอะ หรือใครก็ได้ที่แบบเรามีความรู้สึกดีๆให้นะคะ มันก็คือความรักแล้วนะ เหมือนล่ากับทุกคนก็เช่นกันนะคะ อันนี้มันก็คือความรักเหมือนกัน ขอบคุณที่มอบความรักให้ล่าเสมอนะคะ แล้วก็เพลงนี้ถือเป็นการมอบความรักส่งกลับไปให้พวกคุณ โอเคไหม ฉะนั้นรับไว้ด้วยและช่วยกันส่งคืนมาให้หน่อยได้ไหม อยากได้มากๆเลย มา